ถือว่าสิพอได้อยู่ได้กินอยู่ฝนมันหลากหลานเด้
ตำแล้วเขาก็
บีแม่น้องไผจะเครื่องแน่นั่น
โอ้ย
ปาดมาเป็นตาแซ่บแท้บัดนี้พี่น้อง อ้าวผักเราลงไป
ผักขมเอาหมดนี่ติฮะ
<laughs>
ผักหอม
ก็เอาตอนนำล่ะผักหลายๆ สวัสดียามบ่ายๆเด้อพี่น้อง ใบไม้หล่นแล้วก็ป่งขึ้นแล้วเดะนี่คือแม่นอั่น ผักติ้วใบม่วงอยู่เทิงโคกป่งแล้วบ่ ป่งยอดแล้วบ่นี่ต้นนี่มันหล่นแล้วมันก็ป่งขึ้น เถียงนาวัยรุ่นเฮ็ดก็แล้วแล้วล่ะ เอาเลาเอาไม้คัดแล้วเลามัดเรียบร้อยแล้วจ้ะ มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน แม่น้องบักหอยมันอยู่หม้องใดอีกข้อยอยากขัวบักหอยนี่
ตูกลังดังไฟ
ไปลองหาเบิ่งเสียง
กำลังเตรียมเฮ็ดแนวใส่สวย
รอแล้วบ่พ้อ
กินข้าวสวย
มาแล้ว สวัสดีจ้าพี่น้อง
กำลังเตรียมผัก
ปูหลาย
นี่จ้าแม่น้องไผ่จ้ะกำลังเตรียมผักจ้ะสิอ่อมกบนี่ อ่อมกบใส่ปู
มื้อนี้ม่วนคักไปหาเขียดพี่น้องเอ้ยว่าสิบ่ได้หา
ไปขัว บักหอย
เพิ่นคือกัน
จั่งใดจั่งได้ปูกับกบพี่น้อง
คือกล่องให้หมู่ต้องอยากเคลียร์ต้องเคลียร์หลานนำหมู่พุ่นแหล้ว
โอ้ปูก็ได้หลายเติบอยู่ตัวนี้
หลายปูก็หลาย บ้านสิบ่มีแหละ
ไปหาเก็บผักแก้มกบ พร้อมใส่นี่ล่ะผักชีผัก
เอ้า ผักอิหยังกันอยู่ รอเฮานี่รอเถียงนานี่แหม ทางหลังเฮานี่แหมเพิ่นก็ว่าผักแก่นขมเด้
อยู่หม้องใดฮะ
เอออยู่ฮ่มกกมะยอมนี่แหมไปเบิ่งเปียง
ใส่
หกสมกกสมมอนี่แหม
ติ
แม่นอีแม่ว่าอยู่
อ๋อห้องเนี่ยห้องนี้ยังเคยมีตัว
อีแม่ว่า
แม่นๆ
มาแม่น้อยนี่แม่ว่ามีแกงผม
มัน ผักแก้มขม
จั่งไปเบิ่งจั่งไปเบิ่งหาเที่ยมันแม่น
เก็บมาใส่
คนดังก็ดังคือเก่าแหล้วพี่น้องย้านแต่หมู่ญาติดังแล้วเลาก็ได้
จ้าสวัสดีจ้า ดำมือตำขอมือ หนาว
มันออกลอกอยู่ติ
หน้าเข้าหน้าหนาวเบิ่งบ่ได้ดอกพี่น้อง
โอ้ยบ่ว่าแล้ว เอ้าคือว่ามาเก็บผักแก่นขมคือหาเก็บบักสมมอเฉยติ
บักสมอก็ล่น
โอ้นี่เนาะต้นสมมอ
ไปก็เลยเอาบักสมอก่อน
โตห้องนี่เด้อผักแกงขมนะ
เที่ย
ฮะ
บ่แม่นบ่แม่นแต่ว่าขมสม
<laughs> จะว่าขมมือว่าสมแล้วนำตำรวจมีตู้
โอ้ย แต่ผักแก้นขมนั่นชั่ว
แม่นบ่
เออนี่ผักส้มนี่มันสิเป็นออกอันสีเข้มกว่า
นี่มันข่อยเอาแล้วนี่มันแม่นบ่
ผัก
ออกสีขาวๆ
แม่นอยู่นั่นเกี้ยใหญ่ๆ
ที่ข่อยเอาแล้วนี่มันแม่นบ่
แม่นอยู่นั่นเกี้ยใหญ่ๆเบิ่งให้เลาแหน่เพิ่นเบิ่ง
โอ้ยข้อยก็สิส่ำกันกับเลาตั่ว
<laughs>
หยุมบ่รอดสมบ่ขมบ่ส้มก็นำบ่รอด
งมมาโลดเนาะ
อันคันเป็นผักส้มก็ใครอยู่เด้เพราะเป็นผักอื่นน่ะ
เป็นหยัง
มันสิเบี้ยกันผักแนวอื่นน่ะ
บ่เบียดดี
เบิ่นผักเหี่ยวหมาผักเหี่ยวหมาเขาเจ้าก็กินอยู่เดะล่ะ
แม่นบ่
แม่น
ค่อยดึงเอาพี่
เอาต้นอ่อนๆมันจังอ่อนแหม
เออก็ว่าอยู่
เอาต้นอ่อนนี่ล่ะ
ต้นอ่อนๆมันจั่งอ่อนแม่นความเจ้าล่ะแม่ใหญ่
มันจังอันกินได้ทั้งหากว่าสิวางสิ
โอ้
รากแหมพี่น้องรากของแก้มขม
ออมใส่กบใส่
นั่นน่ะ
ค่อยๆดึงเอา
เขียด
อันให้เสียให้บ่นี่
ก็แล้วแต่
เสียรอด นั่นเก็บเอาเสียให้เราเด่น นั่น เห็นบ่
แก่นขมแก่นส้มก็เอาโลดแม่ใหญ่ตู้
นั่นน่ะ คิดเอา
ว่าแต่บ่แม่นนั่นต้นบักเขือบ้า
เก็บว่าบ่มีดอก
คันเป็นต้นบักเขือบ้านี่โอ้ยจังอยู่เดะ
นั่นน่ะ
ข้อยเคยเห็นเพิ่นกินอยู่ อัน เมาอยู่หั้นล่ะหมดมื้อทั้งหมดเว็นเออเป็นบ้าแล้วเว้าไปเว้ามาเดี๋ยวก็ไห้เดี๋ยวก็หัวว่าซั่นโอ๊ยข้อย
ยาบ้า เอาแม่นอีหลีบ่มีอีหลีบ่ไปรุ่น่
แม นมี ดอกมันคือกับดอกแคเอาตัวเป็นโกนโซเข้าไปใน
ไปเสียให้แม่น้องไผ
ไป
นี่ขึ้นนี่ไปนี่
แม่นบ่ล่ะ
แม่นนี่จังซี่ล่ะแม่นอยู่
น้อยโพดบ่นะ
อันน้อยจังซี่ล่ะมันจังอ่อนเนี่ย เสียแล้วเราก็คอยเก็บเอาทั้งหาก
พี่ ยุ่มพี่ไม่ตู้ นี่ หลายยุ่มอยู่พุ่น ยุ่มไปเล่าไปสาวอยู่ห่มรถไม่ไง
โอ้ยนี่จั่งซี้ล่ะ
บ่เด้
เตี้ย
เออเอาไปแบบนั้นบ่ได้คอยเรียกเอาอย่างดีพุ่นเด้
แม่น
โอ้ย
เนี่ยเอาแต่ละเหงาจั่งซี้
วางซั่นติ
บ่แม่นว่าสิสาวๆเอามันมีเฟียงมีหยังเนาะ
แม่ตู้กับ
หาลางอันงานงามกว่านี้
แม่เออคันงามมันงามกว่านี้ล่ะอันนี้มันก็พอเอา
แต่ ว่านี่เราก็เล็มเอาพอได้กิน
โอ้ยเจ้าเว้าหยังมีแต่เว้าถูกเนาะ อันอ่อนๆแล้วมันยังบ่แก่ปานน่ะโอ้ยมันก็เท่านั้นตั่วเนาะ <laughs> เฮ้ยน้อง
อืม
ต้นอ่อนยังแก่อยู่ข้อยก็ยังงงอยู่คือกันเดะ
ข้อยก็ว่าข้อยเว้าถูกอยู่เนาะ
เอ้า แม่ใหญ่ตู้กับแม่น้องไผเก็บจักคราวก่อนพี่น้อง
เก็บต้นส่ำนี้ล่ะเนาะว่ามันจั่งอ่อนพี่น้อง
เอาพอนี่ไปใส่อ่อมนี่ล่ะ
มาเด้อจ้ะอยู่เมืองนอกเมืองนา อยู่บ้านใกล้ชิดติดกันก็เลยมาเก็บ ผักแก่นขม
เห็นแต่ป๊อปอายล่ะกินผักแกนขมเรามีกำลัง
เอ้าอีหลีติ
<laughs>
เอาป๊อปอายเจ้าบ่ได้เบิ่งการ์ตูนบ่
บ่
ดังจังหยังตัวป๊อปอายอะ
ติบ่ได้เบิ่งเจ้า
กินผักขมนี่ล่ะ
อือ
กินบัดใดมีพลังบัดนั้น
แม่นสู่คนได้เสยเนาะเอ้ย
ติ บ่
จับ
คันว่าแต่เลาสิแพ้นี่เลากินผักขมลงไปนี่
อืม
ทันทีเลย
แต่ว่า
เป็นการ์ตูนเนาะ
เอออัน
จับฮอดม้าแกล้งจับฮอดสร้างฮอดม้าแกล้งตัวป๊อปอายนี่
พอรุ่น ป๊อปอายข่อยบ่เคยได้เบิ่งดอก แต่ว่าข่อยได้เบิ่งเจ้าสาดตาแหม ข่อยเครียดเลยพาข่อยไปเบิ่งหนังการ์ตูนในโรงอยู่โคราช เห็นวินต่ำแหมพี่น้อง วันนี้ข่อยเขาไปได้เครื่องเลียงข่อยให้แต่เครื่องเลียงจะมาจบเลียง
ปาดโธ่ เอา ให้ยังไงไว้ตัว
จักปีหลายปีมาแล้วเด้เนี่ย
เอา
ยังจำใส่ใจได้อยู่ ไปเบิ่งหนังเครียดไรว่าลูกว่าไปเบิ่งหนังการ์ตูนบัดไปเบิ่งแล้วมันดี เบิ่งดีดี
ข่อยยังกำลังหาอยู่กับทีมงานว่าสิหาหนังเจ้าสัตตามาใส่เบิ่งอยู่
มันดีดีจ้ะ
เอาเก็บซะมีตัว
อีกคนพอ
ว่าหมดก็ได้
มันปั่นใหญ่โพดมีตัว
ว่าหมดก็ได้ดอก เดี๋ยวยำตำออกมันก็คูออกเรื่อยๆนะ
หลายผลแล้วเราว่า
นี่อัน
อากาศเย็นๆ
นี่ตัว
กี้เขาถ้าใครกิน
เอาท่าใครเล่าจะเครื่องเนี่ยขนาด
เออเดี๋ยว
ไปเท่าดอก
เตี้ย
กบสุกแล้ว
เด้ลูกสาวเพิ่นก็ไปนั่งเฮียงข้างแม่เด้บัดนี้ คักอยู่เด้เพิ่นนั่นผู้พวกขาวนั่น เลี้ยวไปเขาจุนพูนอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่น ว่าจะใบกล้องเขาเมียนแล้วเด้
ไปล้าง
จักที่ไปที่มาพอเด้นั่น บัดนี้ย่างมาหาคนเด้บัดนี้ ไปไปนอนนี่ล่ะไปนอนไป ไปนอนไปเร็ว
เดี๋ยวทานให้เด้อไป คั่ว
ผักแห้งนั่งหยาแม่งไงกำลังดี
เครื่องอันนี้ปู
ตำเคียง
ก็ใส่หมดแต่พี่น้องเดี๋ยวแม่นไงเสียไปดอง ตรงนี้จังไว้ก่อน
มันดีกับเนาะปูนี่เนาะ
มันครับ
เหลืองก็เหือเฮดีอยู่ ออมใส่ผักซี่ออมใส่นู่นนี่นั่น
ผักหลายจังหน่อย
ผักซีได้ไหล คักโพดโพโลตัวแนวแซ่บ
แห้ง แต่ไข่ ใส่ลงไป หอมแดงเดี๋ยวจังตำ สากก็ได้แล้วบัดนี้
<laughs> โอ้ยเลี้ยวไปหัวมันโดนฟื้นวะติโอ้สากตัวนี้ว่าดิ โอ้ยกี้ก็กี้ ใส่ออมคืออั่นใส่ดามพร้อมแล้วแม่น้องไผ
ไผก็อยู่ซื่อๆกันล่ะ
โอ้ย
ที่แท้หิวข้าว
กี้เขาหน้าว่าติ
พี่น้อง ปั้นละ10 บาทอยู่นี่
นี่ฟักมาแล้วแล้ว
แต่ว่าใส่ไข่หมดหน่วยหนึง
ฟัก
แม่น้องไอ้กำลังดัง
ข่อยห้องท้องคนเถาะ บ่ได้ว่าจะค้ำแน่บ่ได้ว่าได้ติ เป็นคนดังเลยที่แม่น้องไอ้ก็ได้
มันก็ทน
โอ้เขาจี้ท่าไข่นี่หอมเนาะ
หอม
ห่วยห่วยอยู่
ประตูฟักให้เรียบร้อยแล้ว เครื่องเฮา ตะไคร้พริกแห้งหอมแดงจ้ะ
กระเทียมพริกไก่
กระเทียมบ่มี พริกไก่ก็บ่ใส่
ใส่แต่ท่าไข่ตัวติ
ผงนัว
ท่าเขา
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวคือเก่าล่ะ ปลาแดกพอหน่อยซอยเดิมจ้ะ
เอาลงกีเลยบ่นี่เขาเบียร์
เดี๋ยวแต่สิเฮ็ดให้
มันบ่เป็นตาสุกติ ค้างเอามันจังหอมแม่น้องไผ
ใส่กะปิเครื่องก่อน มาใส่ เกลือเฮาบ่ต้องใส่น้ำปลาเฮาก็บ่ต้องใส่ ใส่แต่ปลาแดกกับนัวแล้วกับผงชูรสจ้ะ
สองอย่างนี่ไปกันได้บ่ติ
แม่น ลูกโดดลงไปคั่วใส่น้ำกันกัน ข้าวเบียร์บ่ทันได้อยู่เด้ นะฮะ คั่วก่อน
เป็นหยังอีก
บ่ได้ดอกค่าจีเขา
สิได้กินบ่ข้าวเบียร์เฮาพี่น้อง
หมู่เจ้ากินสามคนแล้วเด้อติข่อยพออยู่เด้ออยู่ว่าติ
ข้าวจี่ฮอดปั่น
แซ่บแซ่บหอม
มันก็หอมแล้วแต่ข่อยอยู่ใต้ร่มข่อยยังคิดว่าเป็นตาแซ่บอยู่
พอทันได้จี่ข้าวกินเลย คั่วให้เข้าเครื่องก่อน ค่อยเติมน้ำ เสียงก็คือ เสียงนั่นแท้
เป็นหยัง
เสียงแหบเสียงแห้งอยู่พี่น้อง แล้วห้องน้ำมันเฉียดหลายโพดติ บ่ได้ หาหมู่หาอยู่ทั้งหาทั้งเศร้าทั้งอัน บ้างทั้งหาทุกน้ำหมู่ หาหูปูให้หมู่
บ่พอมาง่ายเลย ปีที่แล้วบ่มีเลย
ปีนี้ก็ถือว่าสิพอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกฝนมันหลากหลานเด้มันก็เลยอั่น สิได้พอได้อยู่ได้กิน
นกมันมากิน
แม่น้อยขัวข้าวกันเถอะ ขึ้นขวบพุ่นละจังสิได้เติมน้ำเพิ่นว่า
แยกเอาแห้งดีพี่น้อง เติมน้ำลงไป เดี๋ยวก็ตำเลย ตำแล้วก็ค้างอีกมันก็กรอบก็ไป มันใต้ว่าสิเฮ็ดคืออัน ข่อยบ่ได้ก็บ่ได้เฮ็ดมีแต่มาเอาคัน ก็สิลอง
เป็นถนัดไผถนัดมันล่ะ
เฮ็ดเบิ่งเด้อน้องชายแซ่บเด้หอมเด้
เพราะนั้นยาสิเฮ็ดสู่กินว่าติ
แซ่บ หอมนั่นตำ เอาย่างแล้วก็เอามาตำตำแล้วก็
บีแม่น้องไผจะเครื่องแน่นั่น
โอ้อิ่มแน่
แม่น้องไผกินข้าวจี้เหรอ
ติ
ค้าง ใส่ปูจ้ะ ลอกข้าวเบียร์ ใส่ปูลอกข้าวเบียร์
ป๊าดมาเป็นตาแซ่บแท้บัดนี้พี่น้อง
เอาเบียร์แล้วเด้อ
เบียร์ใส่
แล้วเด้อจ้ะ บ่ละเอียดปานใดดอกจังซี่ล่ะ
ใส่ลงไป
ข้นๆเนาะ รั่วๆจักหน่อยตัวใส่ข้าวเบียร์ลงไปล่ะ เบิ่ง
ที่กินง่ายกว่านี้
อ่อมกบใส่ปูใส่ผัก แก่นขมพี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นผักหยัง
ผักแก่นขม เพิ่นเอิ้นอีหยังนะฮะคนไทย
คนไทย
เพิ่นเอิ้นอีหยังเนาะบัดนี้เนาะพี่น้อง
โสภาษาไทยอีกแล้ว
บ่ได้เรียนผักแก่นขมอีกเนาะเพิ่นสิเอิ้นผักขมบ่ หรือผักหยังบ่แม่นเดะเนาะคนละผักอยู่มาซิมเบิ่งจั่งใส่ผักพี่น้อง
ซิมก่อนก็ได้
ซิมก่อน
ไม่อยากกิน
<laughs> แม่น้องไผหมดข้าวจี่ปั้นหนึ่งแล้วเด้อ
แซ่บแล้วเด้อ
อ้าวผักเฮาลงไป
ขมเอาหมดนี่ติเหรอ
หมดหั่นละ
ผักเฮา ป๊าดพี่น้อง กินใส่กันเด้อบัดนี้ผัก <laughs> ผักหอมผักชีผักแก่นขมผักอีตู่จ้ะ
บ่เป็นหยัง ผักนี่เอาไปอีแม่ก็ได้เลามัก
ถ้ากินผักติห่วย
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
แล้วแต่ผักไปแล้วนะแม่เอ้ย พี่น้อง
ก็เอาตอนนำล่ะผักหลายๆ
ที่เราพักไว้ถูกไปนำไว้
แต่ว่ากินนั่นแล้วก็คุยผักนี่แนวมันแซ่บ
ผักยุบจักคราวก่อนจ้ะบัดนี้
นี่ล่ะ น้องไอ้คนกัน
โอ้ยเสียง หอมห่วยๆ
คันมีบักหอยใส่นำอีกคือสิดีเนาะ
แม่นโอ้ยแต่ซั้นนี่ก็ว่ามันคักแล้วล่ะ
ครบอย่าง เอาล่ะพี่น้องมื้อนี้ <laughs> สิว่าสิไปหาบักหอย แต่ว่าได้กบได้ปูก็ดีแล้วล่ะว่า
แม่น
ได้ทั้งกบทั้งปู มาเด้อพี่น้องมากินนำกัน อ่อมกบใส่ปู
โอ้คักอยู่หอม โอ้ยไอฮ้อนไอห่วยๆพี่น้องเอ้ยหอมคักหอมผักรวมมิตรเนาะหลายผักหลายอย่าง นี่เรียบร้อยแล้วครับ แนวใส่สวยเฮามื้อนี้ พู้นมาเด้อ FC สมองสมบัติแล้วครับมาคุยนำหมู่วัยรุ่น
โอ้
แซ่บๆนำกันช่วงบ่าย ป๊าด มีตู้เป็นเซี่ยวซุนซิมเด้อพี่น้อง
ซิมได้ปะนี่ ไอหวนๆพี่เนาะ
เป่าหน่อยเด้อเฒ่าเอ้ยร้อนเด้อ
หอมห่วยๆ ข้าวเบียร์น้อยเหนียวตุ้ยๆ
ไปพี่น้องกินข้าวสวยนำหมู่วัยรุ่นเด้อบัดนี้แซ่บๆนำกัน ลมก็แฮงแฮง บ้านเมืองเชียงของเพิ่นลมคือทางบ้านดงน้อยบ่มื้อนี้ สวัสดีเป็นทางการครับมา
มาเด้อพี่น้อง น้องแฟนคลับสมองสุบอนล่ะอยู่ไกลอยู่ไกล
ลูกโดดปะ
อาหารจานเดียวแต่ว่าแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บคักคุณบกไปแล้ว <laughs> ส่วน
โดดมาบ่ทันเนาะนี่
สิมา อย่ามาบ่ทัน
ตั้งไปถ่ายแม่นำอยู่ บ่แม่นว่า
เอาไปให้แม่
นั่นเด้
ใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้ว
หลานชายคือสิกินบ่เป็นดอกน้องไผ่
มันบ่เป็นดอกพี่น้อง เรา
ว่าสิโยใส่เราเลยว่ากินบ่เป็นว่างปุกเลยติ
กินหน่อยว่าเป็น อยากกินดีบ่ได้กิน อ่อมกบมันก็บ่แซ่บคืออ่อมกบบ้านเฮาเด้
ติดขมลำพอดีเนาะ
ผักกับผักบ้านเฮานี่ล่ะ ปลูกเอง
เทียนขมอยู่นั่น นั่นน่ะเอ้า ผักชีผักหอม เอามาแต่ในบ้าน
ผักแกงขมบ่ได้ปลูกจ้ะพี่น้อง <laughs> มันเกิดเองจ้ะ
จำแล้วปลาแดกพอหน่อยใส่เด้อ
เอาลูกโดดบ่
ไม่เอาหรอก
ผมบ่เอาเคยเอาได้ปะนะ
เอาโลด
ต้องกินใจกัน
เอาลูกโดด หน้าเฮาบ่ทันได้หาเนาะ
มันสิมีบ่หน้าเฮา
บ่ค่อยมีครับบัดหน้าเฮาบ่ค่อยมี
บ่คือของ
ผักแกงขมใส่หลายๆวันสิขมบ่ขมเสยเนาะพอดี
บ่ขม ใส่ผักมาอื่นจะหลายนำ นี่เด้บางๆเฮาไปใหม่
ลูกโดดหน่วยหนึ่งบ่เผ็ดเลย
เอาสองแนวติ
เอาแกงขึ้นมาให้ มื้อนี้ก็มากินอ่อมกบใส่ปูนา ใส่ผักแกงขมจ้ะแซ่บคักโดนๆได้กินเทื่อหนึ่ง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เด้อจ้ะอิสานบ้านดงน้อยจ้า
สวัสดีครับ
ดีจ้า